สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับ วันนี้ผมก๊อฟ Catch5 ครับ จะมาแนะนำเทคนิควิธีการสร้าง Windows 11 เวอร์ชัน 23H2 นะครับเวอร์ชันล่าสุดใช้กับคอมเก่าที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ต้องบอกว่าใครที่ใช้งานคอมเก่าอยู่นะครับแล้วถึงฤกษ์แล้วใกล้สิ้นปีแล้วต้องการอัปเกรดนะครับหรือการลง Windows ใหม่นะครับจาก Windows 10 เป็น Windows 11 นะครับหรือถ้าเกิด Windows 11 ที่ใช้อยู่นะมีปัญหาอยากจะล้างเครื่องลงใหม่เลยนะครับอยากจะสร้าง Windows ตัวนี้เก็บไว้นะครับขั้นตอนในการสร้างนี้ทำง่ายๆครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าขั้นตอนในการสร้างนั้นทำยังไง ไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการสร้าง Windows 11 เวอร์ชัน 23H2 นะครับเวอร์ชันล่าสุดนะครับเก็บไว้ใช้งานทั้งคอมพิวเตอร์นะครับปกติได้นะครับหรือคอมพิวเตอร์เก่าที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับก็สามารถนำไปลงติดตั้งได้นะครับพี่ก๊อฟอยากแนะนำว่าควรสร้างเก็บไว้นะครับมีหลายคนสอบถามว่าเรามีปัญหาเนี่ยครับเอ๊ะเกิดมันแก้ไขไม่ได้ต้องลง Windows ใหม่เนี่ยแทนที่เราต้องยกไปที่ร้านนะครับเราสามารถสร้าง Windows และลงเองได้นะครับและณปัจจุบันนะครับโปรแกรมต่างๆเนี่ยสามารถติดตั้งเองได้ง่ายๆครับ ซึ่งขั้นตอนนะครับก็คือให้เราเตรียมก็คือในส่วนของแฟลชไดรฟ์ครับ แฟลชไดรฟ์เนี่ยอยากให้เป็นเวอร์ชัน 3.0 ขึ้นไปนะครับ 3.0 ขึ้นไปนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าแฟลชไดรฟ์ขนาด 32 กิกนะครับเวอร์ชัน 3.0 เนี่ยราคา 140 บาทเองนะครับถูกกว่าการไปลงโปรแกรมแน่นอนครับถ้าคุณไปลงโปรแกรมขั้นต่ำเนี่ยอย่างน้อย 300-500 บาทนะครับตัวนี้เราซื้อมาเถอะนะครับเก็บไว้นะครับแล้วก็เราเอามาติดตั้งนะครับง่ายๆนะครับอ่ะนี่คือแนะนำก่อนต้องมีแฟลชไดรฟ์นะครับขนาดไม่น้อยกว่า8กิกและเป็นเวอร์ชัน 3.0 ขึ้นไปนะครับ USB 3.0 ขึ้นไปจะดีมากๆนะครับ เมื่อเรามีแฟลชไดรฟ์แล้วนะครับคราวนี้ก็กดมาที่ Link นี้ครับ Link ที่พี่ก๊อฟทิ้งด้านล่างก็คือ Link ในส่วนของข้อดาวน์โหลด Windows 11 นะครับพี่ก๊อฟจะเขียนว่าดาวน์โหลด Windows 11 แล้วก็กด Link นั้นเข้ามานะครับ จะเจอเข้ามาหน้านี้นะครับ ซึ่งให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับหาหัวข้อดาวน์โหลด Image Windows 11 ครับนะครับดาวน์โหลด Image Windows 11 นะครับ ISO นะตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับติ๊กลงไป เลือกเป็น Windows 11 Multi Edition ISO ครับตรงนี้นะกดเข้าไปครับ จากนั้นก็กดดาวน์โหลดครับดาวน์โหลดนะครับ ต่อมาครับเลือกภาษาครับภาษานะครับพี่ก๊อฟแนะนำก็คือให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับในตัวของสหรัฐอเมริกานะครับอังกฤษในสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอังกฤษสากลเนี่ยแป้นคีย์บอร์ดจะไม่เหมือนกันบางคนบอกพี่ทำไมพิมพ์ไม่เหมือนกัน ส่วนหนึ่งต้องระวังตรงนี้เหมือนกันนะครับเป็นอังกฤษสากลกับอังกฤษสหรัฐนะครับสับสนกันหลายคนนะก็พี่ก๊อฟแนะนำให้เป็นอังกฤษสหรัฐอเมริกานะครับก็คือตรงนี้นะแล้วกดยืนยันครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะปรากฏในส่วนของ Windows 11 อังกฤษนะครับสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ 64 บิตดาวน์โหลดนะครับให้ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกลงไปครับ พอดับเบิลคลิกนะครับถ้าเกิดเป็นในส่วนของ Microsoft Edge นะครับก็คือมันจะไปที่หัวข้อดาวน์โหลดให้เราเลยนะครับจากนั้นก็คือมันก็ทำการดาวน์โหลดนะครับในนี้นะครับให้กดบันทึกเป็นนะครับก็บันทึกเป็นนะครับแล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ ถ้าเกิดใครที่ใช้ Chrome เนี่ยก็จะมีให้เลือกในเรื่องของการไปเซฟไฟล์นะครับอันนี้ก็คืออยู่ที่เราแล้วว่าเราใช้เบราว์เซอร์แบบไหนนะครับอันนี้ไม่ต่างกันก็คือให้กดหัวข้อดาวน์โหลดตรงนี้ให้ได้ครับดาวน์โหลดเสร็จนะครับก็จะเป็นไฟล์ ISO นะครับ ระหว่างดาวน์โหลดนะครับ ให้เรามาที่หัวข้อนี้ครับ ก็ด้านล่างคำว่า Rufus ที่ก๊อฟแนะนำไว้แล้วนะครับ จะมีคำว่า Rufus อยู่นะครับ ก็ให้กดเข้ามา Link นี้นะครับ ก็จะเจอหน้านี้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างครับ หาหัวข้อคำว่า Rufus นะครับ ตัวเวอร์ชันตัวนี้ครับเวอร์ชันแล้วแต่นะ เพราะคลิปนี้เราทำตอนนี้นะครับ อนาคตอาจจะมี Rufus เวอร์ชันใหม่ก็แล้วแต่นะครับ ให้มาที่หัวข้อนี้ครับ Rufus แล้วก็เวอร์ชันแล้วก็ .exe นะครับ ตรงนี้นะ ให้ดูตรงนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ให้เป็นที่ .exe เลยนะครับ เราจะทำการดาวน์โหลดออกมานะครับ คราวนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับบันทึกเป็นนะครับสำหรับ Microsoft Edge นะครับจะวุ่นวายนิดนึงนะครับสำหรับ Microsoft Edge เนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นในตัวของ Chrome เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เมื่อเราโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไปเช็คดูว่าไฟล์มาหรือยังนะครับ ตอนนี้ไฟล์ Rufus มาแล้วนะครับ แล้วก็รอเหลือแค่ Image Windows นะครับตอนนี้ก็รอไป ช้าเร็วอยู่ที่อินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ช้าเร็วอยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตเร็วก็จะเร็วหน่อยนะครับ หลังจากนั้นรอให้ดาวน์โหลด ISO ให้เสร็จก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับการดาวน์โหลดไฟล์ ISO ของ Windows นะครับ คราวนี้เราเปิดเข้าไปครับ ขั้นตอนก็คือให้เรานะครับดับเบิลคลิกที่โปรแกรม Rufus นะครับนี่นะครับที่เราโหลดมานะครับดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกไปแล้วนะครับ คราวนี้ให้เราเสียบแฟลชไดรฟ์ครับ เมื่อเราเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ ระบบจะทำการค้นหาแฟลชไดรฟ์ให้เราเลยนะครับนี่นะฮะนะครับนี่ก็เป็นชื่อแฟลชไดรฟ์พี่ก๊อฟ32 กิกนะครับเป็น USB 3.0 ด้วยนะครับ จากนั้นมาที่หัวข้อคำว่า select ครับ select นะครับ แล้วก็มาเลือกที่หัวข้อนะครับในตัวของไฟล์ ISO นะครับ เราเก็บไว้ที่ไหนก็ไปเลือกที่นั่นนะครับแล้วกด open นะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็กดมาที่ start ได้เลยครับ เพียงแต่ก่อนจะไป start นะครับ พี่ก๊อฟขออธิบายเสริมนิดนึงก็คือ ตัวเขาเรียกว่า boot ของตัวคอมพิวเตอร์แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ มันจะมีบูตปกตินะครับ คอมพิวเตอร์รุ่นใหม่เนี่ยเขาจะเป็นบูตแบบ UEFI นะครับ ก็คือคอมพิวเตอร์สัก 5 ปี อยู่ในระยะเวลา 5 ปีถึง 7 ปีเนี่ยมีแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดคอมพิวเตอร์เก่ามากนะครับ ก็คือตัวบูตเนี่ยจะไม่ใช่ UEFI นะครับ ก็คือให้เราเลือกตรงนี้ GDP นะครับ ให้เป็น MBR นะครับ แล้วก็กลายเป็น BIOS เห็นไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะรู้ได้ไง สิ่งแรกก็คืออาจจะยังไม่รู้หรอกนะครับ ก็คือให้เรานะสร้าง Windows ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ พอเราสร้างเสร็จนะครับ ก็ให้เราไปลองเหมือนเราลองบูตติดตั้งดูว่าไอ้ตัวแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ใช้งานได้ไหม ถ้าใช้งานได้ก็คือที่เราสร้างมาเสร็จแล้วเรียบร้อยเหมาะสมกับคอมพิวเตอร์เรา แต่เราสร้างมาแล้วบูตมันไม่เข้านะครับ ก็ให้เรามาสร้างใหม่แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัว MBR นะครับ อันนี้ก็คือสามารถมาเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือสร้างตัว Windows ให้เหมาะสมกับคอมพิวเตอร์เรานะครับเอาละมี 2 อย่างที่เราต้องรู้ตรงนี้นิดเดียวแค่นั้นเองนะครับ จากนั้นให้มากดที่หัวข้อตัว start ครับ กด start ได้เลยนะครับ กด start ปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดเราเป็นต้องการติดตั้งกับคอมรุ่นเก่านะครับ หรือใช้กับคอมทุกคนเนี่ยนะครับ พี่ก๊อฟให้แนะนำติ๊ก 2 อันนี้นะครับ ก็คือ remove requirement for 4 GB บวก RAM นะครับ secure boot TPM นะครับ กับอีกอันนึงก็คือ remove requirement for online Microsoft account นะครับ ติ๊กไว้เลยนะครับ 2 อันนี้นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ เพราะต้องการสร้างตัวนี้ไว้ใช้กับตัวเราเอง แล้วสมมติเราเป็นคอมใหม่ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเอาไปให้คนอื่นยืมนะครับ หรือใครที่มีคนในบ้านเนี่ยจะยืมใช้เนี่ย เราก็สามารถเอาตัวนี้ให้เขาใช้ได้ด้วยนะครับ เกิดเขาเป็นคอมเก่านะครับ ก็กดโอเค นะครับ จากนั้นก็คือมันจะถามว่าเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือแฟลชไดรฟ์ที่เราจะใช้งานเนี่ยนะครับ มันจะลบทุกอย่างเลยนะ ก็หมายความว่าห้ามเอาแฟลชไดรฟ์ที่มีข้อมูลลงไปใส่นะ ห้ามนะ เพราะถ้าเกิดเราเอาตัวแฟลชไดรฟ์ที่มีข้อมูลไปใช้งานในการสร้าง Windows เนี่ย ข้อมูลหายหมดนะครับ กู้ไม่ได้ด้วยนะ กู้ยากมากๆเลยนะครับ แนะนำว่าต้องเป็นแฟลชไดรฟ์เปล่านะครับ แล้วกด yes นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ระบบก็จะสร้าง Windows ให้เราแล้วนะครับ จากนั้นก็รอนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับกับการสร้าง Windows นะครับก็กดโค้ดไปนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูในส่วนของแฟลชไดรฟ์ครับขอปิดหน้านี้เลยนะครับ มาดูแฟลชไดรฟ์ พอเรามาดูในแฟลชไดรฟ์ก็จะมีไฟล์ startup exe นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับบูตต่างๆนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็คือถ้าเกิดใครที่ต้องการจะลองนะครับ ก็คือให้เรา reboot นะครับ แล้วก็เลือกบูตของตัวคอมพิวเตอร์ของเราเองนะครับ ให้มาบูตที่แฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ดูว่าเข้าหน้าในส่วนของการติดตั้ง Windows หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดใช้งานได้ก็คือเสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือขั้นตอนในการสร้าง Windows 11 เวอร์ชันล่าสุดนะครับ 23H2 นะครับ เพื่อเก็บไว้ในการใช้งานกับคอมพิวเตอร์ที่ไม่ผ่านเกณฑ์หรือคอมพิวเตอร์ปกติได้ง่ายๆครับ
และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ